ฟังฟุตบอล 180 IQ แล้วคุณจะมี IQ ด้านฟุตบอลเหนือชาวบ้านอย่างแน่นอน วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่อง บอลโคปาอเมริกากันบ้างนะครับ ในรอบชิงระหว่างอาร์เจนตินากับโคลัมเบียนะครับ ซึ่งอัตราต่อรองตอนนี้ ก็มีหลายๆคนเนี่ยคงเอนไปทางทีมฟ้าขาวเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน ซึ่งลิโอเนลเมสซี่เนี่ยลุ้นถ้วยรางวัลระดับนานาชาติรายการที่ 3 ติดต่อกัน ซึ่งถ้าทำได้เขาคงเป็นยอดมนุษย์อย่างแน่นอนครับ รอบชิงชนะเลิศโคปาอเมริกา 2024 นะครับ ได้ 2 ทีมที่เข้าแข่งขันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นคือทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินา แล้วก็เจ้าพ่อโคเคนอย่างโคลัมเบียครับ ซึ่งทีมอย่างอาร์เจนตินาเนี่ยชนะการแข่งขันรายการสำคัญ 2 รายการใหญ่ล่าสุดมาได้นะครับ โดยมาในฐานะแชมป์ที่ครองแชมป์รายการนี้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ และฟุตบอลโลกที่ผ่านพ้นมาเนี่ยก็เพิ่งได้แชมป์มาหมาดๆ แต่ทีมท้าชิงอย่างโคลัมเบียก็ไม่แพ้ใครมาแล้ว 28 นัดติดต่อกัน มากที่สุดตลอดกาลของโคลัมเบียนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของทีมโคลัมเบียเลยก็ว่าได้ อาร์เจนตินาได้ทะลุทะลวงผ่านด่านต่างๆ มาเพื่อป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ โดยทีมของเลโอเนลเมสซี่เนี่ยมีอัตราต่อรองที่จะคว้าแชมป์โคปาอเมริกา 2024 เนี่ย มากกว่าทีมโคลัมเบียอยู่หลายเท่าตัวทีเดียว เดี๋ยวเราลองมาดูเส้นทางของทั้งสองทีมนะครับว่าเจออะไรกันมาบ้างก่อนจะเข้ามาเจอกันในรอบชิงในปีนี้ อาร์เจนตินาอยู่ในกลุ่ม A นะครับที่ประกอบไปด้วยแคนาดา ชิลี และก็เปรู โดยออกสตาร์ทเนี่ยชนะแคนาดา 2-0 นะครับ ชนะชิลี 1-0 นะครับ แล้วก็ชนะเปรู 2-0 มาในรอบ 8 เนี่ยอาร์เจนตินาก็ไปเสมอเอกวาดอร์นะครับ 1-1 แล้วก็เฉือนชนะจุดโทษมานะครับ ส่วนในรอบรองก็อาร์เจนตินาชนะแคนาดาเนี่ย 2-0 เหมือนกัน มานอนรอโคลัมเบียในรอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกนะครับ ส่วนทีมอย่างเจ้าพ่อโคเคนนะครับอยู่ในสาย D ที่ประกอบไปด้วยทีมอย่างบราซิล คอสตาริกา และปารากวัย ซึ่งผลการแข่งขันเป็นดังนี้ ก็โคลัมเบียชนะนะครับปารากวัย 2-1 โคลัมเบียชนะคอสตาริกา 3-0 แล้วก็เสมอบราซิล 1-1 นะครับ รอบ 16 ทีมก็ชนะปานามา 5-0 ส่วนรอบรองเนี่ยเฉือนเอาชนะอุรุกวัยทีมเต็งอีกทีมหนึ่งมาได้ 1-0 ครับ เข้ามาเป็นผู้ท้าชิงกับทีมฟ้าขาวในปีนี้อย่างชนิดหักปากกาเซียน ซึ่งการพบกันของทั้งสองทีม 5 ครั้งหลังสุดนะครับ ก็จะเสมอกันไป 3 ครั้งนะครับ แล้วก็อาร์เจนตินาเนี่ยชนะไป ครั้งหนึ่ง ในปี 2022 นะครับ แล้วก็โคลัมเบียเนี่ยชนะไปครั้งหนึ่งในปี 2019 เรามาดูความพร้อมก่อนเกมกันบ้างนะครับ มาที่ทีมอาร์เจนตินา ทีมอาร์เจนตินาเนี่ยของเลโอเนลเมสซี่นัดนี้ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับ พร้อมลงสนามล่าแชมป์ทุกคนนะครับ ซึ่งเกมนี้คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 เหมือนเคยนะครับ ผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็น เอมิเลียโน มาติเนสนะครับ แผงหลัง 4 คนก็นาอวนโมลิน่า คริสเตียนโรเมโร ลิซันโดร มาติเนส แล้วก็นิโคลัส ตายาฟิโกนะครับ 3 มิดฟิลด์ก็จะประกอบไปด้วยเอนโซ ฟอร์นันเดส โรดิโก เดปอล แล้วก็อเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ ส่วน 3 กองหน้าก็จะใช้กัปตันทีมนะครับเลโอเนล เมสซี่ อูเลียน อัลวาเรส และอังเคล ดิมาเรีย ส่วนทางด้าน ทางฝั่งโคลัมเบียนะครับ ของเนสเตอร์ ลอเรนโซนะครับกุนซือชาวอาร์เจนไตน์ จะไม่มีดานิเอล มุนยอสนะครับติดโทษแบนนะครับโดน 2 ใบเหลืองในนัดก่อน ส่วนที่เหลือก็พร้อมลงสนามทั้งหมด คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นคามิโล วากัส แผง back four ก็จะเป็นโยฮัน โมจิก้า ดาวินซอน ซานเชส คาร์ลอส กวนตา และเดวามาชาโดนะครับ คู่กลางใช้เจฟเฟอร์สัน เลอมากับริชาร์ด ริโอ โดยมี 3 ตัวรุกที่เป็นจอห์น อาเรียน อาโมส โรดิเกส ลุยดิอาร์ต ทำเกมหลังกองหน้าตัวเป้าอย่างจอห์น กอร์โดบานะครับ ส่วนวิเคราะห์เกมที่น่าจะเป็นสำหรับ 2 ทีมนี้ที่เจอกันนะครับ การเจอกันของ 2 ทีมที่ฟอร์มดีมากๆในช่วงหลังรวมถึงทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ฟอร์มช่วง 5 นัดหลังของทั้งคู่เนี่ย ทีมชาติอาร์เจนตินาเหนือกว่ามากนะครับ 25 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 24 นัด แพ้เพียงนัดเดียว ขณะที่ทีมชาติโคลัมเบียเนี่ยผลงาน 13 นัดหลังเนี่ยชนะ 12 นัด เสมอกับบราซิลเพียงนัดเดียว ส่วนการพบกันของทั้ง 2 ทีมค่อนข้างที่จะสูสี ถ้านับเฉพาะใน 90 นาทีก็ชนะกันไปฝั่งละ 1 นัด เสมอกันทั้งหมด 3 นัด อาร์เจนตินาในชุดนี้นะครับแข็งแกร่งมากในทุกๆตำแหน่งนะครับ การเล่นก็ค่อนข้างลงตัวนะครับ สังเกตได้จากการเล่นในรอบที่ผ่านมา เช่นเดียวกับโคลัมเบียชุดนี้ผสมกับตัวเก๋าและตัวสด ได้อย่างลงตัวเช่นกันนะครับ คว้าชัยชนะอย่างต่อเนื่อง คู่นี้เป็นคู่ที่สนุกแน่นอน และด้วยสถิติที่ผ่านมาเนี่ยคาดว่ามีโอกาสเสมอกันในเกมสูงมาก หากมีผลแพ้ชนะก็น่าจะเฉือนกันเพียงแค่ลูกเดียว เชื่อว่าเกมนี้ทัพฟ้าขาวจะผ่านไปได้และสุดท้ายเป็นผู้คว้าแชมป์ในครั้งนี้ ซึ่งถ้าหากอาร์เจนตินาชนะเนี่ยมันจะเป็นการ ได้ถ้วยรางวัลใบที่ 3 ติดต่อกันสำหรับทีมชาตินะครับ และโดยเฉพาะอย่าง ยิ่งเรื่องของเลโอเนลเมสซี่เมื่อไม่นานมานี้ที่ถูกเยาะเย้ยว่าไม่เคยได้ชัยชนะอะไรเลยนะครับ มีแต่พรสวรรค์มากมายแต่ไม่มีชัยชนะ ซึ่งชัยชนะ 2 รายการใหญ่ล่าสุดเนี่ยได้พลิกคำพูดหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ลบคำสบประมาทได้อย่างมากมายเลยทีเดียว โดยตั้งแต่ฟุตบอลโลกในปี 2014 เป็นต้นมานะครับ อาร์เจนตินาได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศถึง 7 รายการจาก 8 รายการใหญ่นะครับ ซึ่งพลาดเพียงรายการเดียวเท่านั้นก็คือฟุตบอลโลกในปี 2018 ซึ่งแม้ว่าจะน่าผิดหวังแต่ก็ไม่ได้น่าผิดหวังทั้งหมดนะครับ เพราะทีมที่ทำให้อาร์เจนตินาพ่ายแพ้ก็คือทีมที่เป็นคู่ชิงในรายการนั้นอย่างฝรั่งเศสและโครเอเชีย และนี่ก็เป็นนัดชิงชนะเลิศนัดที่ 6 ของอาร์เจนตินานะครับตั้งแต่ปี 2014 นะครับ 4 ใน 5 นัดก่อนหน้านี้เล่นไปจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษและ 3 ครั้งด้วยกันที่ต้องไปดวลถึงจุดโทษ รอบชิงชนะเลิศโคปาอเมริกาในปี 2021 นะครับ อาร์เจนตินาชนะบราซิล 1-0 เป็นรอบชิงชนะเลิศเพียงครั้งเดียวในรอบชิงทั้งหมดที่จบในเวลาปกติ ถึงแม้ว่าอาร์เจนตินาเนี่ยจะได้รับความนิยมและเฝ้าติดตามอย่างมากจากกองเชียร์ทั่วโลกนะครับ แต่โคลัมเบียก็ไม่ใช่ทีมที่จะเอาชนะกันง่ายๆนะครับ สถิติไม่แพ้ใคร 28 นัดติดต่อกันของโคลัมเบียเนี่ยที่รวมถึงการได้ชัยชนะต่อเยอรมนี ชนะบราซิลในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก ชนะสเปน และการชนะอุรุกวัยในรอบรองชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย ก็แสดงศักยภาพบางสิ่งบางอย่างให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่าโคลัมเบียเนี่ยเป็นม้านอกสายตาแต่ก็ประมาทไม่ได้เช่นกัน ทีมผู้ไม่แพ้ใครมาอย่างยาวนานนำทีมโดย เนสเตอร์ ลอเรนโซผู้จัดการทีมชาวอาร์เจนตินานะครับคราวนี้จะมาวัดใจในการคุมทีมที่จะทำให้บ้านเกิดของตัวเองเนี่ยเสียน้ำตากับบูโนสไอเรสหรือเปล่า แต่ถึงอย่างไรก็ตามอาร์เจนตินาก็เป็นทีมสุดท้ายที่เอาชนะโคลัมเบียได้เช่นกันนะครับ ซึ่งมันเกิดมา ก่อนหน้านี้ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2022 โดยที่โคลัมเบียเนี่ยเอาชนะอาร์เจนตินา ครั้งล่าสุดเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับในรอบแบ่งกลุ่มของโคปาอเมริกาในปี 2019 อาร์เจนตินามีสถิติการเล่นป้องกันที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้อีกด้วยนะครับ โดยเสียไปเพียงประตูเดียวจาก 5 นัดนะครับ ซึ่งประตูเดียวที่เสียไปก็คือเกมที่เจอกับเอกวาดอร์นะครับ ซึ่งนั่นเกือบจะถึงวินาทีสุดท้ายของเกมแล้วด้วย มาเสียประตูในช่วงนาทีที่ 92 โดยการยิงของเควิน โรดริเกซนะครับ ส่งผลให้รอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยต้องเล่นกันถึงช่วงดวลจุดโทษเลยทีเดียว โดยมีเอมิเลียโน มาร์ติเนสเนี่ยผู้รักษาประตูชาวอาร์เจนตินาเนี่ยทำหน้าที่ของเขาอย่างสุดความสามารถ ป้องกันลูกยิงลูกจุดโทษของเอกวาดอร์ได้ถึง 2 ครั้งนะครับ และช่วยพาทีมอาร์เจนตินาเข้าสู่รอบชิงได้สำเร็จ ในขณะเดียวกันนะครับโคลัมเบียก็เป็นทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้เช่นกัน ด้วยการยิงไปถึง 12 ประตูจาก 5 นัด มีผู้เล่น 4 คนที่ทำได้ 2 ประตูด้วยกัน นั่นคือจอห์น กอร์โดบา ลุย ดีแอส เจฟเฟอร์สัน เลอมา และดาเนียล มูนโยส สำหรับโคลัมเบียนะครับ มุนโยสผู้เล่นตัวหลักของทีมเนี่ยจะถูกพักการแข่งขันเนื่องจากได้รับใบเหลือง 2 ใบในเกมรอบรองชนะเลิศที่พบกับอุรุกวัย เมื่อทั้งสองฝ่ายที่ยืนตรงกันข้ามกันต้องมาเผชิญหน้ากันเนี่ยสไตล์การเล่นแบบไหนจะชนะในแมตช์สุดท้ายนี้ โคลัมเบียจะทำให้แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เปิดกว้างมากขึ้นสำหรับพวกเขาหรือเปล่า เหมือนกับหลายนัดก่อนที่เขาทำได้ในทัวร์นาเมนต์ ส่วนอาร์เจนตินาจะรักษามาตรฐานในการควบคุมการเล่นของเกมในฐานะที่เป็นทีมที่อดทนที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดได้หรือไม่ ก็ต้องมาคอยติดตามกันแล้วครับ เลาตาโร มาร์ติเนสของอาร์เจนตินาที่ยิงไปแล้ว 4 ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมันจะทำให้เขาเป็นตัวเต็งอย่างมากที่จะกลับบ้านพร้อมกับผู้ที่ได้รับรองเท้าทองคำกลับไปด้วยนะครับ อีกไม่นานเกินรอเราก็จะได้เห็นกัน อาร์เจนตินากำลังลุ้นแชมป์โคปาอเมริกาสมัยที่ 16 ซึ่งจะทำลายสถิติที่มากที่สุดตลอดกาลร่วมกับอุรุกวัยนะครับ ถึงแม้จะมีสถิติที่สวยหรูดังกล่าวนะครับ แต่อาร์เจนตินาก็ได้แค่แชมป์โคปาแชมป์เดียวนะครับจาก 30 ปีที่ผ่านมา ส่วนโคลัมเบียได้แชมป์โคปาอเมริกา 1 ครั้งนะครับ นั่นคือในปี 2001 ตอนที่โคลัมเบียเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันเอง และอาร์เจนตินาก็ไม่ได้ร่วมการแข่งขันด้วย ด้วยบริบทดังกล่าวนะครับชัยชนะในวันอาทิตย์อาจจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประวัติศาสตร์ของโคลัมเบียก็เป็นได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ งานปาร์ตี้ในไมอามี่ก็น่าจะสนุกไม่แพ้กัน เพราะเซาท์ฟลอริดาหรือฟลอริดาในตอนใต้เนี่ยเป็นบ้านของประชากรจำนวนมากที่ทั้งสองประเทศเนี่ยได้ย้ายมาอยู่ร่วมกัน แล้วเราค่อยมาคอยดูกันว่าใครจะฉลองปาร์ตี้อย่างสุดเหวี่ยงหลังจากที่เกมมันจบลง ส่วนผมล่ะครับ ฟ้าขาวในสายเลือดอยู่แล้วครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อคุณฟังฟุตบอล 180 IQ แล้ว คุณจะมี IQ ด้านฟุตบอลเหนือกว่าชาวบ้านอย่างแน่นอน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ